ดูบอลสด วิเคราะห์ฟุตบอล ข่าวฟุตบอล ทีเด็ดบอลเดี่ยว ทีเด็ดบอลสเต็ป tededsport
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะผมในคลิปนี้จะเป็นมัดแตงมัดเดี่ยวนะผมผมวาง มาที่คู่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโบรุสเซียมึนเช่นแหมเรียงผิดนิดนึงขออภัยนะผมเป็นทางฝั่งของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะผมคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเรานะผมท่านใด ที่มา ต้องการ เชียร์นะผมผมแนะนำอีกหนึ่งคู่เลยมามาแน่นอนนะผมสำหรับคู่นี้นะผมก็ผมวางไปที่เรทราคาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อปอปอนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ทั้งฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมนีเลยก็ว่าได้นะผมสำหรับคู่นี้นะผม ก็ก่อนอื่นยังไงคงต้องมาฟังความพร้อมของสองทีมนี้กันก่อนนะครับทั้งฝั่งของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนายใหญ่อย่างมาโกโลสผมวันนี้ค่อนข้างพร้อมทีเดียวนะผมเพราะว่าจะได้ผู้เล่นที่หายบาดเจ็บกลับมาครบทีมแล้วนั่นเองนะผมแล้วก็ไม่มีตัวตกค้างอยู่เลยนะครับแล้วก็โทษแบนนั้นก็ไม่มีอีกเช่นเดียวกันผมวันนี้น่าจะวางระบบเต็มแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมส่งคู่กองหน้าอย่างอาราซาเนเปียกับมาคุสตูรามนะครับผม ส่วนทางฝั่งของลาสตินเดนนั้นจะเป็นตัวรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังผมแล้วก็แดนกลางตัวรับจะใช้คริสตอฟคราเมอร์นะครับผม ส่วนทางฝั่งของโบรุสเซียมึนเช่นอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ลูเซียงพาร์ฟเกมนี้ยังคงไม่สามารถใช้งาน กัปตันทีมอย่างมาโก้รอยส์ได้ผมที่ยังคงบาดเจ็บอยู่ผมแล้วก็ลายตกค้างอย่างโทมัสเดลานี่ก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เช่นเดียวกันนะครับผม วันนี้ผมลูเซียงฟาฟจะใช้เออร์ลิงอารันเป็นตัวค้ำอยู่ที่ แดนหน้านะผมแล้วก็ใช้จาดอนซันโชกับจูเลียนบรันต์คอยเล่นตัวรุกคอยสนับสนุนเกมแล้วก็ปั้นเกมให้กับทางฝั่งของเออร์ลิงอารันนั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งของมิดฟิลด์ตัวรับนะผมอย่างอักเซลวิเซลแล้วก็เอมเรชานนั้นก็จะจับคู่กันลงเป็นห้องเครื่องสำหรับเกมวันนี้นั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันมาของทั้งสองทีมนี้ในห้านัดหลังสุดนะครับผม เหลือเชื่อจริงๆนะผมว่าเป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นั้นสามารถเอาชนะ บาโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะผมแล้วก็นัดล่าสุดนั้นพบกันในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วนะผมดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะกลัดบัคไปสองประตูต่อหนึ่งผมเชื่อว่าณเวลานั้นนะผมเป็นช่วงเวลาที่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนั้นฟอร์ม ท็อปมากๆจริงๆแล้วก็ เรียกได้ว่าเอ่อ ขึ้นไปสู่หัวตารางคะแนนหรืออันดับหนึ่งจ่าฝูงของตารางคะแนนได้เลยณช่วงเวลานั้นนะผมถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะผมแต่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนั้นขึ้นไปรั้งจ่าฝูงได้แทน ทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับผม สำหรับฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนี้นั้นไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะผม ก็ <coughs> ทั้งฝั่งของ กลัดบักนั้นห้านัดหลังสุดชนะสาม เสมอสองนะผมส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นั้นชนะสี่แพ้หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าฟอร์มแรงทั้งคู่เลยเลือกไม่ถูกจริงแต่ว่าผมกัดฟันมาที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆสำหรับศูนย์หน้าเป้าตัวใหม่อย่างเออร์ลิงฮาลันด์นะผมผมเชื่อว่าเขาเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ถ้าท่านใด ไม่รู้จักผมผมแนะนำเลยนะครับลองไปชมฟอร์มของเออร์ลิงฮาลันด์ดูนะผมเพราะ แหมฟอร์มร้อนแรงมากๆสำหรับเกมนัดแรกที่ลงมาก็กดแฮตทริกไปได้ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ถึงแม้ว่าเจ้าถิ่นกลัดบักวันนี้จะมาเต็มแต่ผมเชื่อว่า แหมชื่อชั้นของดอร์ทมุนด์นั้นสร้างมาได้ดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็สถิติ head to head บ่งชี้ถึงความ เขาเรียกว่าแพ้ทางนะผมเรียกได้ว่าบอลแพ้ทางนะถึงแม้ในเวลาที่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักนั้นทำผลงานได้ดีเยี่ยมก็ตามโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ผมเชื่อว่าฝากไว้ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าจะมีโอกาสเข้าวินสูงนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเล่นหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงหุ้นเสี่ยงทายดีๆแบบ mm แปดแปด sport dot com นะผมท่านใดที่มองหาเรื่องราวที่ เร้าใจนะผมก็แนะนำเลยกับ mm แปดแปด sport dot com ได้เงินจริงโชว์จริงนะผมเพราะว่าผมใช้เองเลยมาบอกต่อถ้าท่านใด แหมถ้าท่านใดเรียกได้ว่าไม่ได้รับเงินอ่ะมาแจ้งกับผมได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะลองแจ้งแอดมินเขาไปให้นะผมก็เชื่อว่าน่าจะ ไม่มีผมผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ศูนย์นะครับผมที่จะโดนเขาเรียกว่าโดนโกงจากเว็บไซต์นี้นะผมก็ฝากมาด้วยแล้วกันที่ mm แปดแปด sport dot com นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์นะผมอย่าลืมนะครับเว็บไซต์ดีๆอย่าง tededsport dot com นะผมเว็บที่มาแรงจริงๆนะผมกับทีเด็ดบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลสเต็ปข่าวสารในแวดวงกีฬาฟุตบอลแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือดูบอลสดออนไลน์นะผมก็ต้องฝากมาด้วยที่ tededsport dot com นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ